วีเลิฟหน่อย หน่อยหน่อยพี่แซนมาแล้ว เอาลงมาแล้วพี่แซน มาแล้วน้องมารอแล้วนะเร็วเร็ว ว้าว สวัสดีครับก่อนสวัสดีครับครูก่อนอ้วนครูอยู่นู่นครูอยู่นู่นบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายครูก่อนบ๊ายบายครับจุ๊บจุ๊บ อ่ะกอดน้องด้วย อ่ะจุ๊บน้องกัน หอมน้องหอมน้องสิ อ่ะพี่แซน อ่ะอ่ะปิดเร็วเร็วพี่แซนเข้ามาเร็ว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  น้องเออจะ โอ้พี่แซนเขานี่ต้องทำอะไรครับ
ถอดไม่ได้
กลับมาถึงต้องทำอะไรครับ
ถอดถอดไม่ได้
อ่ะค่อยๆนั่งก่อนนั่งนั่งล่างนั่งล่างนั่งพื้น
ถอดถอดถอดไม่ได้ถอดถอด
ถอดแมสก่อนอันดับแรกถอดแมส อ่าอันดับต่อไปถอดอะไรครับถุงเท้าเอานั่งลงนั่งลง
ถอดไม่ได้
ดึงข้างล่างครับดึงข้างล่างนี้สิลูก ดึงอย่างนี้ดึงจากข้างล่างเออดึงข้างล่างมาอย่างนี้ครับช่วยกันช่วยกัน อ่ะ อ่ะอ่ะถอดเลยครับ เย้ได้หนึ่งข้างแล้วเดี๋ยวอีกลูกอีกข้างนึงลูก อ่าลองดึงก่อนลองก่อน
ไม่ได้
ลองดึงก่อนครับเนี่ยดึงตรงนี้เลยเนี่ยอ่ะ
จะมาให้ของเล่นอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวได้เล่นของเล่นกันครับ อึ๊บอึ๊บ เย้ พี่แทนดึงได้แล้วมีน้องเป็นกำลังใจอยู่ทำอะไรอีกครับทำอะไรอีก อ่ะถอดกางเกงก่อนก็ได้ถอดกางเกง อึ๊บโอ้โหวันนี้ไม่ฉี่หรอกกางเกงนี่หว่า ทำอะไรอีกทำอะไรอีก
แม่ใส่เสื้อไง
พี่แซนถอดได้ไหมครับ
ตอบไม่ได้ นึกว่าใส่คุณคุณอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวมาใส่กันถอดได้ไหมอีกถอดได้ไหมอีก อ่าโอเคงั้นบ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อนครับ กลับจากเรียนเสร็จพี่แลนทำอะไรต่อครับทำอะไรลูก
ขันน้ำ
ทำอะไร หนูทำอะไรลูก
เนี่ยเขามีกำมังด้วยนะ
หรอแล้วพี่แทนทำอะไรครับกลับจากเรียนทำอะไรลูก หนูทำ ระบายสีเหรอครับ
ฝักบัว
โอ้โหไหนพี่แทนระบายยังไงไหนระบายดูหน่อยครับ โอ้น้องพี่เลิฟมาดูดิ
เพื่อ ฟองน้ำ
โอ้โหสวยไหมครับ
กำมัง
โอ้โหพี่แทนระบายสีสวยหมดเลย
นี่
พี่เลิฟก็ยืนดูดมือเพลินเลย
ขัน
อ่านั่งดูนั่งดูพี่แซนเลยนั่งดูอ่านั่งดูนั่งดู อ่าเร็ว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 ไหนพี่แซนพี่แซนโชว์หน่อยครับโชว์หน่อยครับไหนพี่แซนเอาสีไหนระบายลูก โอ้โหเดี๋ยวระบายเสร็จแล้วกินอะไรต่อครับ
เจนครับ
โอเคครับ
เจน
ให้ให้น้องดูหน่อยลูกให้น้องดูด้วยครับ
เจนตก
เย็นกลับมาก็มาเปิดการบ้านดูก่อนนะครับให้น้องดูด้วยลูกเปิดให้น้องดูหน่อย ไหนพี่แซนเปิดให้น้องดีว่าพี่แซนวาดรูปอะไรบ้าง
ด้วย น้องน้องก้าวน่ะน้องก้าว
อ่าเปิดเปิดให้น้องดูสิ
ไอ้ไอ้น้องที่ชื่อมันอ่ะ เรื่อง
อาชี้ให้น้องดู
เอานั่นเอานี้เราไม่ได้
อาชี้ให้น้องดูหน่อยลูกอันไหน
นี่ เย็นน้องอาเดียว
ชื่นชมชื่นชมสิ่งที่ตัวเองทำใหญ่เลย สวยไหมลูก พี่แซนระบายสีสวยไหมครับ อืมให้น้องบีเลิฟดูด้วยลูก น้องอยากดูด้วยว่าพี่แซนทำสวยไหม โอ้พี่แซนทำสวยมาก บีเลิฟบอกอึ้งเลยพี่ทำได้ขนาดนี้